โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่นะครับของ เว็บ canva.com นะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เราสามารถที่จะ เลือก นะครับมันก็จะสร้างให้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็วิธีการนะครับเราก็ไปที่เว็บ Canva นะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีเมนู เหมือนเด้งหน้าต่างขึ้นมาใหม่เหมือนมันกำลังอัปเดตขึ้นใหม่นะครับเป็นลักษณะเหมือนว่า สร้างด่วนโซเชียลมีเดีย Canva นะครับหลังจากนั้นก็เรา อันดับแรกเราก็ทำการเลือกรูปแบบนะครับว่าเราจะ เอารูปแบบ แบบไหนนะครับก็มีแบบโพสต์ Instagram แบบเรื่องราวแบบ Facebook ภาพปก Facebook โพสต์ Twitter นะครับ และอื่นๆเนี่ยตามนี้เลยนะครับสมมติว่าผมจะโพสต์ Facebook นะครับผมก็ทำการติ๊กนะครับหลังจากนั้นก็ทำการคลิกดำเนินการต่อ ขั้นตอนต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการพรีวิวตัวอย่างนะครับมีพรีวิวตัวอย่าง นะครับเราก็ใส่ข้อความนะครับข้อความหลักของคุณที่นี่นะครับใส่ไม่เกิน ใส่ได้25ตัวอักษรนะครับ ก็ทำการพิมพ์ไปก็ได้นะครับเดี๋ยวไปก๊อปข้อความมาแล้วก็วางเลย นะครับถ้าเราใส่เกินเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนเพราะว่า ลักษณะเหมือนว่าเพิ่มเกินหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะหรือถ้ามีเพิ่มเติมเราก็ใส่ได้นะครับสมมติว่า ผมจะใส่ว่า อันนี้มันจะใส่ได้25นะครับ แต่อันล่างเนี่ยข้อความเพิ่มเติมเนี่ยมันจะใส่ได้45ครับผมก็ทำการคัดข้อความด้านล่างนะครับเอามาใส่ เพิ่มเติม ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าข้อความที่ preview เนี่ยมันจะเล็กไป นะครับดังนั้น ผมจะลบนะครับเพื่อให้มันสั้นลง มันก็จะพอดี ประมาณนี้ นะครับนี่จะเป็น preview นะครับเสร็จแล้วกดดำเนินการต่อนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะให้เราทำการ อัปโหลดหรือ ลาก ไฟล์นะครับเข้ามาในตัวนี้ นะครับหรือบางไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วมันก็จะขึ้นโชว์ให้ที่เราเคยอัปโหลดมานะครับสมมติว่าผมจะเอาเป็น โลโก้ตัวนี้นะครับที่ผมได้ทำขึ้นมาเนี่ยคลิกไปเลย เห็นไหมครับมันก็จะนำมาโชว์ไว้ตรงเมนูด้านบน เนี่ยประมาณนี้นะครับแต่แนะนำว่าให้เป็นโลโก้ที่เป็นภาพ PNG นะครับ ภาพ PNG แบบโปร่งใสแบบนี้นะครับ สมมติว่าอันนี้ นะครับหลังจากนั้นก็กดดำเนินการต่อครับ ในหมวดนี้เขาก็จะให้เราเลือก template เลือก template นะครับ เราก็ทำการเลือก template เลยนะครับ เขาก็จะมี template ให้ ก็เยอะพอสมควรสมมติว่า template นี้ก็แล้วกัน นะครับ หรือหมวดหมู่อื่นๆที่เราอยากจะเลือก template เราก็สามารถเลือกได้นะครับ สง่างามเรียบง่าย สง่างามก็ได้ เอาสง่างามคือตัวนี้นะครับ แล้วกดดำเนินการต่อครับ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะ ปรับสี นะครับฟอนต์ต่างๆรูปแบบที่เขามีให้ เห็นไหมครับ ซึ่งมันก็สะดวกง่ายนะครับต่อการที่เราจะนำไปเผยแพร่นะ ผมว่า โอเคฟอนต์ต่างๆนะครับนี่ก็สามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับ add ฟอนต์นะครับสไตล์ของคุณได้นะครับ ก็เลือกได้นะครับ สมมติว่าผมจะเอาลักษณะเขียวๆแบบนี้ โอเคถ้าจะแก้ไขนะครับ ก็ให้มาที่ รูปภาพและโลก พวกเมนูด้านบนที่เราผ่านการกด ต่อไปมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปคลิก เพื่อที่จะทำการแก้ไขใน ขั้นตอนนั้นๆได้นะครับ เมื่อทำการ แก้ไขเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะขอ เป็นตัวอย่างเนาะเป็นตัวอย่างนะครับ สมมติว่าอันนี้ ดำเนินการต่อครับ โอเคเลือกสีเรียบร้อยนะครับพื้นผิวก็คลิก มันก็จะขึ้นพรีวิวแบบนี้นะครับโชว์ดีไซน์ของเรานะว่าพร้อมแล้วเราก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้เลย นะพร้อมที่จะเอาไปใช้งานได้ นะครับซึ่งง่ายต่อการที่เราจะ แก้ไขดัดแปลงนะครับซึ่งมันสามารถที่จะ นี่มันก็สะดวกเรานะครับแค่พิมพ์ข้อความมันก็จะจัดรูปแบบอะไรให้ทุกอย่าง นะครับก็ ลองไปใช้งานกันดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นฟีเจอร์ดีไซน์ใหม่ นะครับของเว็บ canva.com นะครับนะถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ สอบถามกันเข้ามาใต้คลิปนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ